นิยายรัก นิยายเสียง เรื่อง ชีคเถื่อนบังคับรักตอนที่สี่ เมื่อลูกจันทร์ถามหาทะเบียนสมรส และเธอต้องไปอยู่กับชีคอัสมา มันทำให้วิทยาผู้เป็นลุง เริ่มเป็นห่วงหลานสาวสุดที่รัก คิดให้ดีก่อนเถอะหลาน จะไปอยู่กับเขาที่ทางทางโน้นน่ะ มันเป็นยังไงเราก็ไม่รู้ วิทยากระซิบกับหลานสาว แต่เธอยังดื้อแพ่ง เพราะอยากจะเอาชนะ จึงไม่ทันได้คิดหน้าคิดหลัง จันคิดดีแล้วค่ะคุณลุง จันก็อยากจะรู้เหมือนกัน ว่าเขาจะรักษาคำพูดหรือไม่ เธอเชิดหน้าคอตั้งบ่าอย่างไม่ยอมแพ้ ถ้าตกลงกันได้แล้ว พรุ่งนี้คุณก็จดทะเบียนสมรสกันเลยนะครับ คุณตำรวจบันทึกลงในรายงานก่อนจะนัดวันเวลาให้มาพบกันที่อำเภอตามเวลานัด แต่ก่อนอื่นใดนั้น เธอจะต้องไปตรวจโรคที่โรงพยาบาลคู่กันกับผู้ชายใจร้ายคนนั้น เมื่อเรียบร้อยดีได้ผลตรวจก็พากันกลับบ้านด้วยอาการขัดข้องหมองใจ ลูกว่าและวิทยาพูดไม่ออก ขณะที่พรพันธ์เองก็ได้รู้ทีหลัง จึงได้แต่ถอนใจ ส่วนลูกจันนั้น เมื่อกลับมาบ้านได้ก็เอาแต่เก็บตัวเงียบอยู่ในห้องของเธอเพียงเท่านั้น ใครๆก็คงจะเข้าใจดี เธอคงจะอับอายและเจ็บปวด เจ็บกายยังพอว่ายังเจ็บใจขั้นหนักอีกด้วย เสียงเคาะประตูดังขึ้นเบาๆ ก่อนที่ประตูห้องของเธอจะค่อยๆถูกเปิดออก ปรากฏร่างของพรพันธ์และลูกว่าเข้ามาในห้องของเธอ ลูกจันทร์ยังคงนั่งกอดเข่าคิดอย่างปลงไม่ตก ทั้งที่อยากจะ ทั้งๆที่ไม่อยากจะไปดูไบเลย แต่เป็นเพราะอยากเอาชนะผู้ชายนิสัยแย่ๆคนนั้นแท้ๆ ที่ไม่เห็นศักดิ์ศรีของสาวชาวไทย ทำให้เธอทำอะไรลงไปโดยไม่ยั้งคิด แต่จะให้ถอยหลังกลับตอนนี้ก็เสียเชิง เขาจะหาว่าเธอเป็นฝ่ายเหยียบขี้ไก่ไม่ฝ่อ พรพันธ์วางมือบนไหล่ของหลานสาว ลูกจันทร์ที่ไม่รู้จะหันหน้าไปพึ่งใคร จึงหันไปกอดป้า ที่รักของเธอ ลูกว่าเองก็ลูบไหล่ลูบหลังน้องสาวอย่างคิดไม่ตก คิดดีแล้วใช่ไหม ลูกจันพยักหน้าหงึกๆอย่างเศร้าๆ โน้ตบุ๊กของเธอที่เปิดค้างเอาไว้ เธอกำลังหาข้อมูลเกี่ยวกับประเพณีของหญิง ต่างชาติที่ต้องทำตัวอย่างไร เมื่อต้องแต่งงานกับผู้ชายจากประเทศนั้น ลูกว่าอ้าปากหวอ จริงด้วยสิ นี่เธอต้องไปอยู่กับเขาจริงๆด้วย ลูกจัน ที่สำคัญผู้หญิงที่นู่นต้องเป็นฝ่ายตามเท่านั้น ไม่มีสิทธิ์มีเสียงอะไร แย่แน่เลย เปลี่ยนใจเถอะนะ ท่าทางอยู่ที่นี่จะดีกว่า เชื่อพี่เถอะ พอพี่สาวพูดอย่างนั้น เธอก็เลยลืมตาที่แดงก่ำขึ้นมา มองอย่างหมายมาด ด้วยดวงตาที่เคืองแค้น ไม่ยอมหรอกพี่ว่าจันตัดสินใจไปแล้ว และจันก็จะทำให้เขาเห็นว่าเราก็มีศักดิ์ศรีมากพอ จันจะไม่ยอมให้เขาข่มเหงเรา <coughs> ยายจัน ทั้งพรพันธ์และลูกว่าเรียกชื่อของเธอพร้อมกันอย่างไม่เข้าใจ ป้าเป็นห่วง กลัวว่าเขาจะรังแกหลานป้า ไปตัวคนเดียวแบบนี้มันจะดีเหรอลูก พรพันธ์ยังคงเป็นห่วงหลานสาวเพียงคนเดียว แล้วมันก็เร็วไป พรุ่งนี้ใช่ไหม จดทะเบียนสมรสน่ะ แล้วเขาจะมาเอาต้นไม้ที่ซื้อไว้ แล้วจะออกเดินทางเลย ลูกว่าตัดพ้อทำให้ทุกคนที่ฟังใจหาย เร็วจังเลยลูก ไม่เปลี่ยนใจแน่ๆหรอ แม่ของเขาก็เป็นสาวชาวอังกฤษ จันคิดว่าคงจะเข้าใจจันนะคะ เธอรู้มาเช่นนั้นก็บอกเช่นนั้น ทั้งที่เธอเองก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง คิดแล้วก็ถอนใจ เธอรู้แค่ว่าคนที่นั่นคลั่งเลือดบริสุทธิ์กันมาก แต่มารดาของชิคอัสมาที่ชื่อโรส เป็นฝรั่ง น่าจะเข้าใจเธอ แต่ก็อีกนั่นแหละ เธอยังไม่รู้ภาษาอะไร ตราบใดที่เธอยังไม่ได้ไปเหยียบที่นั่น พรพันธ์และลูกว่าจึงได้แต่เคารพการตัดสินใจของหญิงสาว วันต่อมาเมื่อทั้งคู่พบกันที่อำเภอต่อหน้าตำรวจและทนาย วิทยาก็ขอให้อัสมารักษาสัญญาที่ว่าเขาจะไม่ทำร้ายหลานสาวที่เขารัก และขอให้เธอได้ติดต่อกลับมาที่บ้านบ้าง อย่าได้กักขังหน่วงเหนี่ยวเธอเอาไว้ ชีคอัสมายักไหล่ ท่าทางของเขากวนประสาทนิดๆ ผมไม่ชอบทำร้ายเพศหญิงอยู่แล้วล่ะครับ ขอแค่เธอทำตัวน่ารักน่ารักก็พอ ทำเสียงหวานเย็น และจงใจทอดสายตามาที่เมียของเขาอย่างจงใจ แล้วทุกคนก็พากันกลับไปที่ร้านต้นไม้ของวิทยา คนของชีคอัสมาขนต้นไม้ขึ้นรถ ขณะที่สามคนกอดลาลูกจันทร์ เธอทำหน้าละห้อย กอดลาลุงป้าและลูกว่า ก่อนจะเดินคอตกขึ้นรถคันหรูที่มาจอดรอเธอ ในเมื่อเธอไม่ได้อยากได้ทรัพย์สมบัติอะไรจากเขา ชีคเถื่อน เธอไม่ได้ต้องการสมบัติพัสถานจากชีคเถื่อน เธอจึงมีแค่ทะเบียนสมรสใบเดียวกับสัญญาอย่างเป็นทางการว่าเธอจะมีสิทธิ์ที่จะได้ทรัพย์สมบัติจากเขาครึ่งหนึ่ง หากทั้งคู่ต้องจดทะเบียนหย่า สีหน้าของเธอเศร้าสร้อย สีหน้าเศร้าสร้อยเปลี่ยนเป็นเคร่งขรึม เมื่อเธอขึ้นรถมานั่งเคียงคู่กับชายหนุ่มหน้าเข้ม ร่างโตที่พรากพรหมจรรย์ไปจากเธอ ชีคอัสมาหันมามองหน้าหญิงสาวข้างกายที่บัดนี้เงียบเป็นเป่าสาก อันที่จริงเขาก็รู้สึกผิดที่เข้าใจเธอผิด แต่ประเทศของเขาไม่ได้ยกย่องผู้หญิงมากนัก โดยเฉพาะผู้หญิงที่ปากร้ายอย่างเธอ ความจริงเขาถูกใจเธอตั้งแต่แรกเห็น ถ้าเธอไม่เอาแต่ด่าเขา เอาแต่ตบตีเขามันก็คงจะดี จะว่าไปเธออยู่เงียบๆแบบนี้ก็ดีเหมือนกัน เขาวาดแผนการในหัว คิดว่าจะใช้เธอให้เป็นประโยชน์ คราวนี้เองก็เพราะเรื่องธุรกิจที่เขากำลังทำอยู่นั่นแหละ เขามีธุรกิจที่ต้องติดต่อกับชาชาวต่างชาติและการที่เขาจะพาภรรยาออกงานบ้าง ต่างชาติก็คงจะเห็นเขาและมองเขาในแง่ดีกว่าที่เคยเป็น นี่คุณ เขาเอ่ยเรียกลูกจันทร์ แอบสะดุ้งน้อยๆ อันที่จริงลึกๆแล้ว เธอก็ยังคงกลัว เพราะไม่รู้เลยว่า หนทางข้างหน้าที่เธอจะต้องไปเจอนั้น ต้องเจอกับอะไรบ้าง เธอหันมาทางเขา อยู่ที่นู่น ฉันหมายถึง บ้านของผม คุณจะโวยวายมันอยู่ที่นี่ไม่ได้หรอกนะ ผมเป็นคนมีหน้ามีตาในวงสังคม จะทำอะไรก็ขอให้คิดให้ดีๆด้วย เห็นแก่หน้าผม เห็นแก่หน้าพ่อแม่ของผมด้วยก็แล้วกัน เธอก็แค่รับฟัง และเมินหน้าออกไป ทำหน้าให้มันชื่นมื่นหน่อยสิครับ คุณภรรยา วันนี้ไม่ได้เอาปากมาหรือไง เอามาค่ะ เอามาด่าคน อยากฟังอีกไหมล่ะ เจอคำอวดดีเข้าไป เขาก็ปิดปากอย่างเยาะเย้ย รู้ไหมที่โน่นน่ะ เมียที่กล้าด่าสามีจะโดนตบปาก ก็ลองดูสิ จะได้ตายกันไปข้างหนึ่ง ฉันไม่กลัวหรอก เพราะคุณเซ็นสัญญาแล้ว ว่าถ้าคุณทำร้ายฉัน เธอขู่เขากลับเช่นกัน เขาแจ้งทำเสียงรำคาญใจ อันที่จริงอัสมาเติบโตที่เมืองนอก เขาไม่นิยมทำร้ายเพศแม่ เขาก็แค่ขู่เธอเท่านั้น คิดว่าเธอจะกลัว แต่ไม่ใช่เลยสักนิด พอมาถึงตอนนี้ก็ใจหาย ชีคอัสมาไม่ใช่คนธรรมดา เขามีเครื่องบินส่วนตัว เขามีบอดี้การ์ดมากกว่าสองคน ที่สนามบิน ทุกคนดูแลเอาใจใส่เขาอย่างกับเขาเป็นเจ้าชาย ที่สำคัญเมื่อเธอมาเหยียบยืนอยู่ตรงนี้ ที่ที่เขาเรียกว่าบ้าน มันทำให้เธอถึงกับตื่นตะลึงกับภาพคฤหาสน์หลังยักษ์ที่ตั้งตระหง่านอยู่เบื้องหน้า เรียกได้ว่าตึกสี่คูหาของลุงและป้าของเธอไม่ได้เป็น ไม่ได้หนึ่งในห้าของบ้านของเขาเลยสักนิด ขณะที่เธอได้แต่มองบรรยาบรรดาคนรับใช้และบริการของเขาที่ออกมาต้อนรับเขาและเธออย่างตะลึงงัน ราวกับเธอและเขาเป็นเจ้าหญิงและเจ้าชายก็มิปาน จบแล้วนะคะ ชีคเถื่อนบังคับรักตอนที่สี่เนาะ ชื่อตอนว่าทะเบียนสมรส ก็ฝากด้วยนะคะ ถ้าชอบคลิปของตา ขอโทษนะคะที่มันหายไปช่วงหนึ่งเนาะ ตาเออ <laughs> ตาอ่านไม่ออกขอโทษทีค่ะ เพราะว่าเขียนเอง อ่านไม่ออกเองนักเลงพอกราบขอโทษนะคะ ชื่อตอนนี้ชื่อที่ตอนว่าทะเบียนสมรสนะคะ ก็เออถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์สำหรับเพื่อนที่เพิ่งเข้ามาติดตาม ติดตามแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดในตอนต่อไปนะ ก็ฝากนิยายจานด่วนเอาไว้ในใจคุณด้วยก็แล้วกันเนาะ มันเขียนแค่ดูไบแค่นี้ไง ตาเลยเขียนได้ ถ้าไปถึง ทะเลทรายนู่นน่ะ ตาเขียนไม่รู้เรื่องหรอก ไม่รู้ว่าจะไปยังไงต่อ ดูไบมันง่ายไง มันเป็นเมืองท่องเที่ยวเนาะ โอเค เข้าใจตาด้วยเนาะ ตาก็ไม่ได้เก่งขนาดนั้นนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังนะคะ รักนะคะ บุญรักษาฝากจ่ายเงินเดือนให้ตาด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ